สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Audio หมอเพื่อผู้สูงวัย วันนี้พิมรดามาแบบตรงประเด็นเลยนะคะ เพราะมีเรื่องหนึ่งที่คนอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีทำกันเยอะมาก และมันอาจกำลังทำร้ายสุขภาพแบบเงียบๆ คุณเข้านอนเร็วมาก ประมาณสองทุ่ม แล้วตื่นกลางดึก ตีสามตีสี่ใจเต้นแรง หรือรู้สึกเหมือนนอนครบ แต่ยังเพลีย ใช่ไหมคะ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก หน้ามืด จะเป็นลม หรือใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง ควรไปพบแพทย์โดยเร็วค่ะ ถ้าใช่ ขอให้ฟังต่ออีกนิดค่ะ เพราะบางทีปัญหาไม่ใช่โรค แต่เป็นเวลานอนที่เร็วเกินไปหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี และวันนี้พิมรดาไม่ได้คุยคนเดียวค่ะ ในสตูดิโอมีผู้เชี่ยวชาญสองท่าน ท่านแรก นายแพทย์กิตภพวัฒนสุข แพทย์ด้านเวชศาสตร์การนอนหลับและระบบประสาท ท่านที่สอง แพทย์หญิงณัฐชา สิริธารา แพทย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุและอายุรกรรม ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับคุณพิมรดา และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีมากครับ
สวัสดีค่ะคุณพิมรดา สวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านค่ะ ดีใจที่ได้มาช่วยไขความเข้าใจเรื่องการนอนค่ะ
ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนว่า เข้านอนเร็วตื่นเช้า เป็นเคล็ดลับทองของสุขภาพ โดยเฉพาะวัยกลางคนและผู้สูงอายุ แต่วันนี้พิมรดาอยากโยนคำถามที่อาจทำให้หลายคนตกใจค่ะสำหรับคนที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปี นิสัยเข้านอนเร็วมาก อาจกลายเป็นความผิดพลาดด้านสุขภาพที่ร้ายแรง คุณหมอกฤตภพ คุณหมอณัฐชา คิดไหมคะว่า เราอาจยกย่องการนอนเร็วมากเกินไป จนไม่ฟังร่างกาย
คิดแบบนั้นครับ ความเชื่อนี้ฝังลึกในหลายรุ่น คนไข้ผู้สูงอายุของผมจำนวนมากเชื่อว่า ถ้าเข้านอนสองทุ่ม เขาต้องแข็งแรงกว่าคนที่เข้านอนสี่ทุ่มแน่นอน แต่พออายุเกิน เจ็ดสิบ ปี สรีรวิทยาการนอนเปลี่ยนไปมาก การฝืนให้นอนเร็ว ทั้งที่ร่างกายยังไม่พร้อม อาจทำให้เกิดผลเสียตามมาได้ครับ
เห็นด้วยค่ะ และที่เจอบ่อยคือผู้สูงวัยเข้านอนเร็วมาก แต่กลางวันกลับง่วง ล้า สมองไม่สด บางคนตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ ลืมตาค้างบนเตียงจนเช้า หลายคนโทษว่าเป็นโรค แต่ต้นตอจริงๆ อาจอยู่ที่การเข้านอนเร็วเกินไปหลังอายุ เจ็ดสิบ ค่ะ
ฟังดูขัดกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาเลยนะคะ คุณหมอณัชชาช่วยอธิบายชัดๆได้ไหมคะว่า หลังอายุ เจ็ดสิบ ปี นาฬิกาชีวภาพเปลี่ยนอย่างไร ทำไมการเข้านอนเร็วถึงกลายเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่า
ได้ค่ะ ในแง่สรีรวิทยา หลังอายุ เจ็ดสิบ ปี ร่างกายผลิตเมลาโทนินลดลง เมลาโทนินคือฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายเข้าสู่การนอน เมื่อเมลาโทนินลดลง แนวโน้มตามธรรมชาติคือ หลับยากขึ้น หลับลึกสั้นลง และตื่นง่ายขึ้น ถ้าเรายังยึดเวลาเดิมๆแบบสมัยหนุ่มสาว เช่นขึ้นเตียงสองทุ่มหรือสามทุ่ม ทั้งที่แรงง่วงยังไม่พอ ร่างกายจะยังไม่เข้าสู่หลับลึก ผลคือ นอนบนเตียงนาน แต่คุณภาพการนอนต่ำ ตื่นมาก็ยังเพลีย ทั้งที่ดูเหมือนนอนครบชั่วโมงค่ะ
ใช่ครับ และการยืดเวลานอนบนเตียงทั้งที่ยังไม่ง่วง ยังเพิ่มความกังวลเรื่องการนอนด้วย งานวิจัยด้านเวชศาสตร์การนอนหลับพบว่า การบังคับเข้านอนเร็วเมื่อแรงกดดันการนอนยังไม่พอ จะทำให้เวลาพลิกตัวนานขึ้น และตื่นกลางดึกบ่อยขึ้น เราต้องเข้าใจว่าความต้องการนอนของคนอายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่เหมือนคนอายุ สี่สิบ ปี นอนนานไม่ได้แปลว่านอนดีครับ
แล้วทำไมการเข้านอนเร็วถึงไม่เหมาะกับผู้สูงวัยหลังอายุ เจ็ดสิบ คะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราต้องรู้จักผู้บัญชาการการนอนของร่างกาย นั่นคือเมลาโทนิน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมกับคุณหมอณัฐชา มักเปรียบเมลาโทนิน เหมือนสัญญาณให้สมองรู้ว่า ถึงเวลาพักแล้ว พอฟ้ามืด สมองจะค่อยๆหลั่งเมลาโทนิน เราจะเริ่มง่วง หนังตาหนัก แล้วร่างกายเข้าสู่โหมดพัก พอฟ้าสว่าง สมองลดการหลั่ง เราก็ตื่น ทั้งหมดนี้ถูกกำกับโดยนาฬิกาชีวภาพของเราเองครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ปัญหาคือเมื่อเวลาผ่านไป ระบบที่ละเอียดอ่อนนี้เปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี และนี่แหละที่ทำให้การฝืนเข้านอนเร็วไม่ค่อยได้ผล มันสะท้อนชัดสองด้านที่เกี่ยวกับเมลาโทนิน และนาฬิกาชีวภาพค่ะ
สองด้านนั้นคืออะไรคะ หรือจริงๆ แล้วนาฬิกาชีวภาพมันเริ่มคลาดเคลื่อนหรือทำงานช้าลง
ใช่บางส่วนค่ะ ด้านแรก นาฬิกาชีวภาพตอบสนองช้าลง เหมือนเดินช้ากว่าเดิมหนึ่งจังหวะ และแกนกลางของเรื่องนี้คือเมลาโทนิน ข้อมูลทางการแพทย์ชี้ชัดว่า เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะเกิน เจ็ดสิบ ปี เมลาโทนินที่ร่างกายหลั่งลดลงอย่างมีนัยสำคัญ บางคนเหลือเพียงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับตอนอายุน้อยค่ะ
และการลดลงนี้ทำให้เกิดผลตามมาสองอย่างครับ อย่างแรก สัญญาณง่วงอ่อนลง คือสมองส่งสัญญาณว่าได้เวลานอนแล้ว แต่สัญญาณไม่ชัดเหมือนเดิม ผู้สูงวัยจึงไม่ค่อยรู้สึกง่วงจัดในเวลาคงที่เหมือนก่อน อย่างที่สอง สัญญาณมาช้าลง ไม่ได้แค่อ่อนลง แต่มันถูกเลื่อนออกไป ตอนอายุน้อยอาจเริ่มง่วงชัดช่วงสามทุ่ม แต่พออายุ เจ็ดสิบ สัญญาณอาจมาช่วงสี่ทุ่ม หรือบางวันช้ากว่านั้นครับ
แปลว่า ถ้าเราขึ้นเตียงสองทุ่มหรือสามทุ่มทั้งที่สัญญาณง่วงยังไม่มา เรากำลังนอนรอความง่วง และนอนรอแบบกังวลไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเหมือนนักวิ่งออกตัวก่อนเสียงปืนเริ่มการแข่งขัน ร่างกายยังไม่พร้อมพัก การนอนและพลิกไปมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากครับ
ตรงนี้พิมรดานึกถึงหลายบ้านเลยค่ะ ผู้สูงวัยตั้งใจทำดี เข้านอนเร็ว แต่กลับกลายเป็นหลับไม่สนิทและกดดันตัวเอง เมื่อความอยากนอนกับสภาพร่างกายไม่ตรงกัน ก็เกิดความเครียดขึ้นมา แต่คุณหมอกฤตภพพูดถึงอีกปัจจัยหนึ่ง คือเรื่องความเหนื่อยจริง ๆ ในแต่ละวัน คุณหมอณัชชา ช่วยขยายให้เห็นความต่างระหว่างคนวัยทำงาน กับผู้สูงวัยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตอนเรายังหนุ่มสาว เราใช้ทั้งแรงกายและแรงสมองมาก ทำงานเดินทาง เจอผู้คน คิดตลอดวัน พอค่ำมา ร่างกายมีแรงกดดันการนอนสูง จึงอยากหลับลึกตามธรรมชาติ แต่พอเข้าสู่วัย เจ็ดสิบ ขึ้นไป จังหวะชีวิตช้าลง กิจกรรมตอนกลางวันลดลง การใช้พลังงานไม่หมดเหมือนเดิม พอถึงค่ำหลายคนเลยไม่ได้รู้สึกเพลียถึงขั้นหลับปุ๋ย ถ้ายังฝืนเข้านอนเร็ว ก็สวนทางกับความต้องการทางสรีรวิทยาจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนรถที่วิ่งแค่ในซอย แต่เรากลับเติมน้ำมันจนเต็มถัง ทั้งที่ยังไม่จำเป็น
ใช่ครับ เมื่อความไม่จำเป็นทางกาย รวมกับความไม่จำเป็นทางชีวภาพ มันจะสร้างวงจรที่ไม่ดี ผู้สูงวัยยิ่งพยายามนอนเร็ว คุณภาพการนอนยิ่งตก หลายคนบอกว่า ฉันเหนื่อยใจมาก แต่ทำไมหลับไม่ได้ นั่นเพราะแรงง่วงทางร่างกายยังไม่พอครับ
ถ้าแค่ไม่สบายตัว คงยังพอทนได้ แต่ฟังดูเหมือนมันมีความเสี่ยงที่หนักกว่านั้น ช่วงต่อไป คุณหมอกฤตภพเหมือนจะเตือนเรื่องอันตรายจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลายคนคิดว่า ไม่หลับก็หลับตา พักไว้บนเตียงก็ได้ อย่างน้อยก็ถือว่าพักผ่อน แต่ความคิดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่ใหญ่และอาจเป็นอันตรายได้ การนอนบนเตียงนานๆ ด้วยคุณภาพการนอนต่ำ หรือที่ผมเรียกว่า หลับไม่ลึกคล้ายหลับ ไม่เพียงไม่ฟื้นฟูร่างกาย แต่ยังนำไปสู่ความเสี่ยงด้านสุขภาพสองอย่างที่มองข้ามไม่ได้ครับ
สองความเสี่ยงนั้นคืออะไรคะคุณหมอกิตภพ พิมรดาเดาว่า เรื่องแรกน่าจะเกี่ยวกับคุณภาพการนอนโดยตรง ขอให้คุณหมอณัชชา อธิบายความเสี่ยงแรกให้ชัดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หลายคนคิดว่านอนได้ แปดถึงเก้า ชั่วโมงก็พอแล้ว แต่คุณลุงคุณป้าต้องจำไว้ว่า นอนนานไม่เท่ากับนอนอิ่ม คุณภาพการนอนไม่ได้ตัดสินจากเวลาบนเตียง แต่มาจากความลึกของการนอน จุดเด่นในผู้สูงวัยคือ ช่วงหลับลึกที่ใช้ซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายกับสมอง สั้นลงมาก เวลาส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงหลับตื้น แบบเคลิ้มๆและถูกปลุกได้ง่ายจากเสียงเล็กๆ ภาวะนี้หลายคนเหมือนหลับแต่ไม่หลับจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และผลของการหลับตื้นแบบนี้หนักกว่าที่หลายคนคิด อย่างแรกคือ ตื่นแล้วยังเหนื่อย เหมือนไม่ได้พัก ถึงจะอยู่บนเตียงนาน แต่เช้าขึ้นมากลับรู้สึกตัวแข็ง สมองมึน อ่อนแรง บางคนเวียนหัวหน้ามืดด้วยครับ
อันนี้พิมรดาได้ยินบ่อยมากค่ะ ตื่นมาแล้วเหมือนยังไม่ได้นอนเลย วันทั้งวันก็เริ่มยากขึ้น แล้วนอกจากความเหนื่อยโดยตรง มันกระทบอวัยวะอะไรลึกกว่านั้นไหมคะ
กระทบค่ะ โดยเฉพาะระบบหัวใจและหลอดเลือด ปกติช่วงหลับลึกความดันโลหิตกับอัตราการเต้นของหัวใจจะลดลงอัตโนมัติ เพื่อให้ร่างกายได้พักเต็มที่ แต่ถ้าเรายืดเวลาหลับตื้นแบบไม่ฟื้นฟู หัวใจและหลอดเลือดจะไม่ได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ระยะยาวเพิ่มความเสี่ยงความดันโลหิตสูง ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และโรคหัวใจหลอดเลือดอื่น ๆ ได้ค่ะ
และยังมีอีกด้านที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยครับ คือสมอง ช่วงหลับลึกเป็นช่วงที่สมองจัดการของเสียและสารสะสมจากการใช้งานทั้งวัน เหมือนการทำความสะอาดภายใน ถ้าคุณภาพการนอนต่ำ สมองไม่ถูกทำความสะอาดดีพอ ระยะยาวอาจนำไปสู่สมรรถภาพสมองลดลง เช่นหลงลืมง่าย ตอบสนองช้าลง สมาธิสั้นลง และเพิ่มความเสี่ยงโรคความจำเสื่อมครับ
ฟังแล้วน่ากลัวมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสมองไม่ได้พักจริง แล้วมีวิธีสังเกตไหมคะว่า เรากำลังหลับตื้นหรือหลับลึก เราต้องดูจากความเพลียหลังตื่นอย่างเดียว หรือมีสัญญาณอื่น และความเสี่ยงด้านสุขภาพข้อที่สองที่คุณหมอกฤตภพพูดถึงคืออะไรคะ ฟังเหมือนเกี่ยวกับความคิดของเรามากกว่าปัจจัยภายนอก
ใช่ครับ ความเสี่ยงข้อที่ สอง คือ ภาระทางใจที่ต้องหลับ นี่คือวงจรที่ทำร้ายตัวเองมาก เรามักถูกปลูกฝังความเชื่อเดิมว่า ถ้านอนไม่หลับแปลว่าป่วย พอเรานอนแล้วพลิกไปมา ก็เริ่มกังวลว่า แย่แล้ว คืนนี้นอนไม่หลับอีก ร่างกายฉันต้องมีปัญหาร้ายแรงแน่ๆ
ใช่ค่ะ และความกังวลเกินพอดีจะกระตุ้นระบบประสาทที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนทำให้สมองตื่น หัวใจเต้นเร็วขึ้น กลายเป็นยิ่งกังวลยิ่งหลับยาก ยิ่งหลับยาก ยิ่งกังวล วนไปเรื่อยๆ ค่ะ
น่ากลัวตรงที่ความกังวลนี่แหละเป็นตัวทำให้หลับยากหนักขึ้น และพอรู้สึกว่าเมื่อคืนไม่พอ หลายคนจะชดเชยด้วยวิธีที่ผิดแบบไหนบ้างคะ
ที่เจอบ่อยคือ นอนชดเชยตอนกลางวันเป็นเวลานาน เช่น สองถึงสาม ชั่วโมง หรือบางคนตื่นเช้าแล้วแต่ยังนอนแช่บนเตียงไม่ยอมลุก เพราะคิดว่ากำลังใช้เวลาพักให้คุ้ม แต่พฤติกรรมเหล่านี้กลับไปลดแรงกดดันการนอนในตอนกลางคืนทำให้ค่ำแล้วไม่ง่วง และยิ่งรบกวนนาฬิกาชีวภาพค่ะ พอทั้งการฝืนเข้านอนเร็ว และการนอนชดเชยยาวๆ ไม่เหมาะกับสรีรวิทยาหลังอายุ เจ็ดสิบ เราต้องหาทางออกใหม่ค่ะ
พิมรดาเชื่อเลยค่ะว่า นี่คือช่วงที่คุณลุงคุณป้ารออยู่มากที่สุด เพราะส่วนสำคัญที่สุดของตอนวันนี้ เราจะให้สูตรทองจากคุณหมอทั้งสองท่าน เพื่อการนอนที่เป็นวิทยาศาสตร์ และได้คุณภาพจริง เมื่อเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้ว ต่อไปคือการสร้างกลยุทธ์ใหม่ สูตรทองสำหรับการนอนที่ดีและปลอดภัย หลังอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ถูกต้องครับคุณพิมรดา สูตรนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ สี่ ข้อครับ คุณลุงคุณป้าตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ข้อแรกคือการหาเวลาทองของการนอนที่เหมาะกับร่างกายของตัวเอง ถ้าถามให้ชัดขึ้นว่า ควรเข้านอนกี่โมง จากสรีรวิทยาของผู้สูงวัย และจังหวะการหลั่งเมลาโทนิน เราแนะนำว่า เวลาที่เหมาะที่สุดคือช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ทำไมช่วงนี้ถึงสำคัญคะคุณหมอกฤตภพ
เพราะช่วงนี้เมลาโทนินในร่างกาย เริ่มขึ้นไปถึงระดับที่ทำให้หลับได้ง่ายที่สุดครับ ทั้งร่างกายและสมองพร้อมจริง ๆ ที่จะเข้าสู่การนอน ถ้าเราขึ้นเตียงในจังหวะนี้ เท่ากับเรากำลังนอนตามธรรมชาติ จึงหลับง่ายขึ้น และมีโอกาสได้หลับลึกมากขึ้นด้วยครับ
และหลังจากหาเวลาเข้านอนที่เหมาะแล้ว เรื่องระยะเวลานอนล่ะคะ หลายคนกังวลว่าต้องนอนให้ครบมากๆถึงจะดี
สำหรับผู้สูงวัย ระยะเวลานอนเฉลี่ยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน ถือว่าเหมาะครับ เราไม่จำเป็นต้องฝืนให้นอน แปด ชั่วโมงหรือ เก้า ชั่วโมงเหมือนตอนยังหนุ่มสาว และผมเข้าใจเลยว่า ข้อแนะนำนี้ฟังดูต่างจากสิ่งที่หลายคนเคยได้ยินมาก่อนครับ
คุณหมอณชาช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าทำไมเราไม่ควรฝืนให้นอนครบ แปด ชั่วโมง
ได้ค่ะ เพราะอย่างที่เราคุยกันแล้ว การนอนบนเตียงนานเกินไป มักทำให้สัดส่วนการนอนตื้นเพิ่มขึ้น ผลคือร่างกายฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่ คุณลุงคุณป้าขอจำไว้เลยนะคะ หัวใจของการนอนคือคุณภาพไม่ใช่ปริมาณชั่วโมงค่ะ
หลังจากปรับนาฬิกาชีวภาพให้เข้าที่แล้ว องค์ประกอบที่ สอง คือการสร้างพิธีกรรมก่อนนอน ให้ร่างกายค่อยๆ พร้อมภายในหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน ใช่ไหมคะคุณหมอกฤตภพ
ใช่ครับ ช่วง หกสิบ นาทีก่อนนอนสำคัญมาก เพราะเป็นช่วงที่เราช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักได้ราบรื่นในเวลาทอง ผมแนะนำให้ทำชุดกิจวัตรเดิมๆทุกคืนให้สม่ำเสมอ และเรื่องที่สำคัญที่สุดในกิจวัตรนี้ คือการหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้าอย่างจริงจังครับ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนควรวางโทรศัพท์ ปิดคอมพิวเตอร์ และปิดโทรทัศน์ให้ได้ แสงสีฟ้าเป็นตัวการที่กดการหลั่งเมลาโทนิน มันหลอกสมองว่าฟ้ายังสว่างอยู่ครับ
ฟังแล้วน่ากลัวเลยค่ะ แค่นั่งไถหน้าจอก่อนนอน ก็ไปกระทบฮอร์โมนสำคัญได้ตรงๆ ถ้าไม่ใช้หน้าจอแล้ว กิจกรรมผ่อนคลายอะไรที่แนะนำให้ทำแทนได้บ้างคะคุณหมอณชา
มีอยู่ สาม อย่างหลักๆ ที่อยากแนะนำค่ะ อย่างแรกคือแช่เท้าในน้ำอุ่น อุณหภูมิประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส แช่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ทำให้ร่างกายอุ่นสบาย และส่งสัญญาณผ่อนคลายไปยังระบบประสาท อย่างที่สองคือฟังดนตรีเบาๆ หรือฟังหนังสือเสียง แต่ควรเลือกดนตรีไม่มีเนื้อร้อง จังหวะช้าๆ ส่วนหนังสือเสียงให้เลือกเนื้อหาที่อ่อนโยน สบายใจ ไม่ตื่นเต้นค่ะ อย่างที่ สาม คืออ่านหนังสือเล่มภายใต้แสงโทนอุ่นที่นุ่มตา วิธีนี้ช่วยพาจิตใจเข้าสู่ความสงบได้ดีค่ะ
พิมรดาเองก็ชอบฟังเสียงเบาๆก่อนนอนนะคะ แต่บางคืนแค่แสงจากโคมไฟเล็กๆ ก็ทำให้รู้สึกรำคาญ งั้นองค์ประกอบที่ สาม คือสภาพแวดล้อมในห้องนอน เราควรปรับอย่างไรคะ คุณหมอกฤตภพ
สภาพแวดล้อมมีผลมากครับ ห้องนอนควรมี สาม อย่าง คือเงียบ มืด และเย็นสบาย แนะนำใช้ผ้าม่านกันแสงเพื่อปิดแสงจากภายนอกให้มากที่สุด และต้องปิดแหล่งกำเนิดแสงที่ไม่จำเป็นทั้งหมด รวมถึงไฟแสดงสถานะเล็กๆ จากอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยครับ ส่วนอุณหภูมิ ถ้าห้องเย็นสบายเล็กน้อย จะช่วยให้หลับง่ายขึ้นครับ
เท่ากับว่าเราผ่านองค์ประกอบสำคัญไปแล้วสองข้อ คือเวลาทองกับพิธีกรรมก่อนนอน แต่สิ่งที่ผู้สูงวัยกังวลมากคือ การตื่นกลางดึกค่ะ พิมรดาอยากให้คุณหมอกฤตภพอธิบายกฎ ยี่สิบ นาทีนี้ให้ชัดๆได้ไหมคะ
ได้ครับ ก่อนอื่นขอให้สบายใจก่อนนะครับ การตื่น หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนคืนเป็นเรื่องปกติของผู้สูงวัย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องท้อ สิ่งสำคัญคือเราต้องมีแผนรับมือแบบสงบและเป็นวิทยาศาสตร์ ข้อแรกคือเรื่องใจ ให้รักษาอารมณ์ให้ราบเรียบ ยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดา และบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ห้ามดูนาฬิกา เพราะการคำนวณว่าเหลือเวลานอนอีกกี่ชั่วโมง จะยิ่งทำให้เราตาสว่างครับ
ขอเสริมเรื่องใจค่ะ ถ้าเราตื่นแล้วเริ่มกังวลว่าเดี๋ยวจะหลับไม่ได้ วงจรแย่จะเริ่มทันที ความกังวลไปกระตุ้นระบบประสาทที่ทำให้ร่างกายตึง เครียด หัวใจเต้นเร็ว และยิ่งหลับยาก ดังนั้นการไม่มองนาฬิกาเป็นกุญแจที่ช่วยตัดวงจรความกังวลได้จริงค่ะ เมื่อใจเริ่มนิ่งแล้ว เราค่อยใช้กฎ ยี่สิบ นาทีค่ะ
กฎ ยี่สิบ นาที ฟังดูชัดเจนมากค่ะ คุณหมอณัชชาช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้านอนอยู่บนเตียงเกิน ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่หลับ เราควรทำอะไร
ได้ค่ะ ถ้าคุณลุงคุณป้านอนอยู่บนเตียงประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่ง่วงเลย ให้ตัดสินใจอย่างสุภาพกับตัวเอง คือค่อยๆลุกขึ้น และออกจากห้องนอนค่ะ เป้าหมายคือแยกเตียงนอนออกจากการพลิกไปมาและความกังวล เตียงต้องเป็นสัญญาณของการหลับ ไม่ใช่สัญญาณของการเครียดค่ะ
เมื่อออกจากเตียงแล้ว ให้ทำกิจกรรมเบาๆในที่อื่น เช่นไปนั่งห้องนั่งเล่น เปิดไฟสลัวพอให้ปลอดภัย ดื่มน้ำอุ่นช้าๆหนึ่งแก้ว หรือทำการหายใจลึกแบบท้อง ช้าๆ สม่ำเสมอ เป้าหมายคือทำให้ร่างกายและใจผ่อนคลาย ไม่ใช่ไปทำงาน และไม่ใช่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูครับ
แล้วเราควรกลับไปที่เตียงเมื่อไหร่คะ
กลับไปเมื่อรู้สึกง่วงจริงๆครับ ถ้ายังตื่นอยู่อย่าเพิ่งกลับ พอหนังตาเริ่มหนัก ความง่วงกลับมา ค่อยกลับเข้าห้องนอน วิธีนี้ช่วยให้สมองสร้างความเชื่อมโยงชัดๆว่า เตียงมีไว้เพื่อหลับ ไม่ได้มีไว้เพื่อกังวลครับ
ขอบคุณคุณหมอกฤตภพและคุณหมอณัฐชามากนะคะสำหรับวิธีจัดการการนอนช่วงกลางคืน แต่พิมดารู้สึกว่างานจริงอาจอยู่ตอนกลางวันใช่ไหมคะ เพราะการนอนไม่ใช่เรื่องโดดๆ มันผูกกับนิสัยระหว่างวัน คุณหมอกฤตภพช่วยอธิบายเรื่องการดูแลการนอนตั้งแต่กลางวันให้ชัดขึ้นได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือองค์ประกอบที่ สี่ ที่อยากเน้น อยากนอนดีตอนกลางคืน งานหลักอยู่ที่ตอนกลางวัน มีสองอย่างสำคัญ คือรับแสงแดดและขยับร่างกายให้พอดี อย่างแรก แสงแดดเป็นเครื่องมือธรรมชาติที่ช่วยตั้งนาฬิกาชีวภาพให้ตรง ผู้สูงวัยควรออกไปข้างนอกอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที โดยเฉพาะแดดตอนเช้า แสงเช้าที่สว่างจะส่งสัญญาณชัดให้สมองว่า ถึงเวลาตื่นตัว และช่วยให้การหลั่งเมลาโทนินตอนกลางคืนแม่นยำและมีพลังขึ้นครับ
อย่างที่สองคือการเคลื่อนไหวแบบพอดีค่ะ เช่นเดินเร็ว โยคะ หรือท่าบริหารผู้สูงวัย การขยับช่วยใช้พลังงานทำให้ร่างกายเกิดความเหนื่อยที่ดีในตอนค่ำ แต่ขอให้ระวังเวลาออกกำลังกายนะคะ ช่วงที่เหมาะคือก่อนสี่โมงเย็น และควรหลีกเลี่ยงการออกแรงหนักภายใน สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน ถ้าออกกำลังใกล้เวลานอนเกินไป ร่างกายอาจตื่นตัวและหลับยากค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพทั้งระบบเลยค่ะ เรื่องการนอนหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่ใช่แค่เรื่องขึ้นเตียงเร็วหรือช้า แต่มันเป็นวิธีใช้ชีวิตทั้งวัน เพื่อให้คุณลุงคุณป้าจำง่าย พิมดาขอให้คุณหมอณัชชา ช่วยสรุปใจความสำคัญทั้งหมดอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เราสรุป สี่ ข้อหลักนะคะ ข้อ หนึ่ง เลิกยึดความเชื่อเดิมว่าเข้านอนเร็วตื่นเช้าคือความจริงตลอดไป เพราะหลังอายุ เจ็ดสิบ ปี นาฬิกาชีวภาพเปลี่ยน ข้อ สอง จำเวลาทอง คือช่วง สามทุ่มถึง สี่ทุ่ม และระยะเวลานอนประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ข้อ สาม เตรียมตัวก่อนนอนให้ดี สร้างกิจวัตร หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงแสงสีฟ้า ผ่อนคลาย และปรับห้องนอนให้เงียบ มืด เย็นสบาย ข้อ สี่ ดูแลกลางวัน รับแสงแดดตอนเช้า ออกกำลังพอดี และเมื่อเกิดการตื่นกลางดึก ให้ใจเย็น ไม่มองนาฬิกา แล้วใช้กฎ ยี่สิบ นาทีอย่างมีสติค่ะ
สรุปชัดมากเลยค่ะ หวังว่าคุณลุงคุณป้าจะนำไปลองทำได้ทันที พิมรดาขอบคุณคุณหมอกฤตภพและคุณหมอณัฐชามากนะคะสำหรับความรู้ที่ลงลึกและใช้ได้จริง ก่อนจบตอนวันนี้พิมรดาอยากฝากข้อความสุดท้ายถึงคุณลุงคุณป้าที่กำลังกังวลเรื่องการนอนค่ะ การนอนเป็นความต้องการตามธรรมชาติของร่างกาย ไม่ใช่ภารกิจ ไม่ใช่ข้อสอบ ขอให้วางความกังวลและความดื้อกับเรื่องการนอนลง อย่าตำหนิตัวเองเวลาได้นอนไม่ดี ร่างกายฉลาดกว่าที่เราคิด หน้าที่ของเราคือฟังร่างกายและจัดสภาพแวดล้อมให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ครับ เมื่อเราไม่ทุกข์กับการนอน เมื่อเราเผชิญมันด้วยความผ่อนคลายและความเข้าใจทางการแพทย์ การนอนที่หวานและมีคุณภาพมักกลับมาเอง กุญแจสำคัญคือการยอมรับและความสม่ำเสมอครับ
และเมื่อร่างกายมีพลัง คุณลุงคุณป้าจะได้ใช้ชีวิตวัยนี้อย่างเต็มที่ อยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุข และทำสิ่งที่ชอบได้มากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านได้เจอจังหวะการนอนที่เหมาะที่สุดของตัวเองนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำพูดที่อบอุ่นมากค่ะ ถ้าคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าตอนวันนี้มีประโยชน์ ฝากส่งต่อให้คนที่คุณรัก หรือเพื่อนวัยเดียวกันด้วยนะคะ บางครั้งการส่งต่อหนึ่งครั้งอาจเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเขาได้จริง ๆ และพิมลดาอยากชวนให้คุณลุงคุณป้าบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเอง ว่าตอนนี้เข้านอนกี่โมง ตื่นกลางดึกบ่อยแค่ไหน เพื่อให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน ฝากติดตามรายการออดิโอหมอเพื่อผู้สูงวัย เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณคุณหมอกฤตภพและคุณหมอณัฐชาอีกครั้ง ขออวยพรให้คุณผู้ฟังทุกท่าน แข็งแรง นอนหลับสบาย และมีวันพรุ่งนี้ที่สดใสกับครอบครัว สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า